สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เพื่อนๆพี่ๆทั้งหมดนะครับ อาจารย์เช้า Channel นำท่านมาพบกับสมุนไพรใกล้บ้านนะครับวันนี้ขอพูดถึงสมุนไพรในบ้านนะครับหลายคนเนี่ยเข้าใจว่าเขาเป็นแค่ไม้ประดับ ถ้าไม่ประดับแล้วเนี่ยประโยชน์อย่างอื่นแทบจะไม่มีเลยนะครับต้นไม้ที่อยู่หน้าจอนี้แหละนะครับ ต้นนี้ผมมาปลูกไว้นานอันนี้จะเป็นรุ่นลูกครับรุ่นแรกเลยเนี่ยเขา ล้มไปแล้วนะครับล้มไปแล้วนี่นะครับดูกอได้เลยนะครับนี่ คือสิ่งที่ผมต้องการให้ดูเพราะว่าในนี้มันจะมีหลายต้นมากนะมีทั้งอ้อยแดงนะครับมีทั้งมะตูมแขกมีทั้ง ต้นที่ผมจะพูดถึงวันนี้นั่นก็คือต้นหมากเขียวครับ นี่นะครับวันนี้อยู่ในบ้านเลยผมก็อยากจะว่าแหมเราจะไปหาไกลทำไมในบ้านยังไม่หมดเลยนี่ดูต้นก็นั่นนะครับสีเขียวนั่นนะครับ นั่นแหละครับคือต้นหมากเขียวนะฮะ แล้วก็นี่คือยอดเขาครับนี่กำลังแตกยอดออกมานะครับนี่ก็คือหมากเขียวครับ เราลองมาดูว่าหมากเขียวนี่จริงๆแล้วต้นเขาสูงมากเลยนะครับ เขาก็มีต้นมีใบนะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูต้น ที่สูงของผมนะฮะนี่ปลูกรุ่นแรกตั้งแต่บ้านเลยนะครับนี่นะฮะ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ3ต้นนะฮะ ตอนแรกก็เป็นกอเล็กๆงามๆนะฮะตอนนี้ขึ้นสูงนู่นนู่น นู่นเลยครับ นู่นขึ้นถึงหลังคาบ้านเลยครับ ที่ผมปลูกมัน เรียกว่ามันเลือดนะฮะเอาไว้ตอนนี้มันเลือดก็ผมตัดแล้ว ตัดเครือแล้ว ก็จะรอดูหัวมันเท่านั้นเองนะครับนี่คือหมากเขียวต้นที่อายุเกิน10 ปีนะสูงแล้วก็ลูกเขาเป็นทลายเนี่ยนะครับดกมากครับ แล้วก็ให้นกพวกกระรอกมากินอย่างเดียวเลย ผมก็ไม่ได้เอามาใช้ประโยชน์เพราะฉะนั้นหลายท่านก็คิดว่าปลูกแล้วเนี่ยเป็นได้แค่ไม้ประดับนะครับ จันเขียวนี่ไม่ใช่เป็นได้แค่ไม้ประดับครับผลของเขาเนี่ยนอกจากจะเป็นอาหารของ นกแล้วเนี่ยนะครับอาหารของกระรอกแล้วเนี่ยนะครับ ผลยังใช้เป็นยากำจัดหนอนให้กับวัวควายในสมัยโบราณนะฮะรุ่นพ่อรุ่นแม่เราเนี่ยมีวัวมีควายอยู่ในคอกเนี่ยนะครับถ้าวัวควายเกิดเป็นแผลขึ้นมานะครับ ผลของหมากเขียวนี่แหละครับลูกเล็กๆนี่แหละครับ สามารถที่จะ เอาไปป่นเป็นผงนะฮะ คืออาจจะตากให้แห้งแล้วก็ป่นเป็นผงเอาไปโรยแผลครับ แก้หนอนกันหนอนแล้วก็ทำให้แผลหายเร็วได้ครับเมื่อใช้กับควายได้เนี่ยก็ใช้กับคนได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ ส่วนมากนะผลเขาเนี่ยจะใช้เป็นยาสมานแผลสมัยก่อนเนี่ยนะครับเขาจะเอาผลไปตากเอาไว้ตากแล้วก็ป่นเอาไว้ครับเสร็จแล้วเนี่ยพอใครเป็นแผลมีแผลพอจะเรื้อรังผุพองหรือว่าแผลที่เขาเรียกว่าหนอนจะเจาะเนี่ยนะครับก็จะใช้ ผงของหมากเขียวเนี่ยแหละครับเอาไปทานะฮะเอาไปโรยเพื่อรักษานะครับ ส่วนผลของเขาที่ตอนดิบๆเนี่ยนึกว่ากินไม่ได้นะครับจริงๆแล้วหมากเขียวชนิดนี้เนี่ยเอาผลเขามาเคี้ยวนะฮะเอามาเคี้ยวได้เหมือนกับหมากเขียวลูกใหญ่ที่กินกับหมากเหมือนกันนะฮะ หมากเขียวชนิดนี้ผลเขาก็เอามาเคี้ยวได้ก็จะดูแลรักษาฟันให้คงทนนะครับอาการ ท้องเดินอาการท้องเสียต่างๆนี่นะครับ ผลของหมากเขียวชนิดนี้ก็ใช้รักษาได้นะครับ ในยุโรปนะในยุโรปก็มีหมากเขียวเหมือนกันนะในยุโรปเนี่ยเขาบอกว่าใช้เป็นส่วนผสมของยาสีฟันนะฮะแล้วก็ทำให้ฟันขาวนะครับ นอกจากผลของเขานะครับ ลำต้นของเขาแล้วก็มาถึงรากจะอยู่ข้างในนี้นะฮะวันนี้ก็รากเขาก็จะอยู่เยอะฮะก็ ลักษณะคล้ายๆกับรากของต้นหมากต้นมะพร้าวต้นอะไรทั่วไปนะฮะ รากของเขานี่นะครับก็ถ้านำมาต้มกินนะครับ จะแก้ปากเปื่อยได้ด้วยนะครับปากเป็นแผลปากเปื่อยปากเปื่อยเนี่ยหมายถึงว่าปากเนี่ยจะมีแผลแถวริมฝีปากฮะตรงมุมปากนะฮะ เอามาต้มกินนะครับเอารากเนี่ยแหละรากหมากเขียวเนี่ยมาต้มฮะแล้วก็อมด้วยกินได้ด้วยนะครับบ้วนปากได้ด้วยนะครับอันนี้จะช่วยแก้ปากเปื่อยปากเป็นแผลได้นะครับ นอกจากนั้นนะรากเขาเนี่ยเมื่อนำมาต้มเนี่ยนะครับนอกจากจะแก้ปากเปื่อยแล้วก็ยังช่วยขับปัสสาวะแก้พิษคันด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยหมากเขียวไม่ใช่เป็นได้แค่ไม้ประดับครับ ปรากฏว่ามีผลทางสมุนไพรช่วยได้ทั้งสัตว์คือวัวควายแล้วก็คนนะครับ หมากเขียววันนี้สมุนไพรใกล้บ้านจริงๆครับใครปลูกไว้ในบ้านก็ถือว่าเป็นสมุนไพรในบ้านอย่างเช่นผมนี้นะครับ ก็ถึงเวลาไม่มีอะไรสมุนไพรคือหนึ่งทางเลือกครับ ก็สามารถใช้ได้นะครับหมากเขียวส่วนมากก็ใช้ภายนอกนะครับแม้กระทั่งผลดิบที่เอามาเคี้ยวเพื่อให้รักษาฟันเนี่ยก็ใช้เคี้ยวภายนอกแล้วก็ขายจริงนะครับเอาละครับถ้าเห็นประโยชน์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ กดไลค์กดแชร์ไปให้ความรู้กันเยอะๆนะครับ อาจารย์เช้าจะได้นำความรู้ดีๆเหล่านี้มานำเสนอท่านครับวันนี้ อาจารย์เช้า Channel สมุนไพรใกล้บ้านลาด้วยต้นหมากเขียวครับ สวัสดีครับ